สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้องคน วันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะมาต่อกันใน episode ที่ 4 เนาะ episode ที่ 4 แล้ว เดี๋ยววันนี้หลักๆเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Library พูดถึงเรื่องตัว State ของ Running Program รวมถึงเราจะมาเขียนโค้ดอันแรกกันละ คิดว่าน่าจะทันใน episode นี้ เพื่อนๆจะได้รู้ คุ้นเคยกับการใช้ ไอ้นี่ในการเขียนและจากที่ดูกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวมาเริ่มที่ Library ก่อน นะ ก็คือปกตินี่ เรา search mql5 Library แบบนี้ได้เลยครับ ก็ลิงก์แรกเลยLibrary คืออะไร จริงๆก็อยากอธิบายง่ายๆว่าจริงๆ Library เนี่ยมันก็คือ ห้องสมุดถูกไหม ก็คือตรงนี้จะเป็นพวก คำอธิบายเกี่ยวกับการเขียนโค้ดทั้งหมด ทุกส่วนเลย ที่เกี่ยวข้องกับตัวภาษา MQL5 เนี่ย จริงๆเนี่ยพี่ก็อ่านจากตรงนี้แหละ แล้วก็เอามาแปลให้พวกน้องเนี่ย รวบรวมย่อย แล้วก็เลือกออกมาเฉพาะส่วนที่ คิดว่าน่าจะใช้ก่อน แต่ถามว่าจริงๆแล้ว รู้หมดไหม ต้องบอกว่าอาจจะรู้แค่สักประมาณ 50% เท่านั้นเอง มันมีเรื่องที่อีกมากมายที่ต้องไปศึกษาเพิ่ม แต่ก็คือรู้ระดับหนึ่งก็พอเขียนได้แหละ แล้วก็ เอาไปใช้งาน แล้วอย่างที่พี่มาทำคอร์สพี่ก็เอามาสื่อสารให้น้องๆ เนี่ย เข้าใจ ก็ตัวอย่างเช่น เข้าไปที่ Mathematics มาดีกว่าขอเป็นตัวอย่างเช่น เดี๋ยววันนี้จะพูดถึงเรื่อง state ก็อยู่ตรงนี้เลย MQ5 MQL5 แล้วก็โปรแกรม running นี่เดี๋ยวพี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องตรงนี้ พวก state on init on deinit on tick on timer ก็เดี๋ยวก็จะมาอธิบายให้ฟัง ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เวลาติดปัญหาอะไรก็เข้ามาดูในหน้านี้ หาข้อมูล search เอา มันจะมีปุ่ม search อยู่ตรงนี้ครับผม ก็สามารถ search ได้ หรือจริงๆเนี่ยเข้าอีกทางนึงก็คืออยู่ในโปรแกรมเนี่ย กด F1 ก็ได้ครับผม กด F1 มันก็จะไปลิงก์ที่ตัว library หรือว่าเนี่ยมันเรียกว่า reference เนี่ยครับเหมือนกัน เช่นเราจะ search คำว่า on init แบบนี้มันก็จะมีขึ้นมา แล้วไปคลิกมันก็จะมีคำอธิบายว่า on init คืออะไรอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ เดี๋ยวก็จะมาอธิบายกันคร่าวๆอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างการใช้ตัว library นะตัว reference ก็ได้เรียกอะไรก็ได้ ในการช่วยก็จะมีตัวอย่างโค้ดอะไรแบบนี้ ก็ นี่ก็ถ้าจะแนะนำง่ายๆอย่างนี้คือถ้าติดปัญหาอะไรเนี่ย คำตอบไม่ได้หรือหาวิธีใช้ไม่ได้ ก็มาดูตรงนี้แต่ถ้าเกิด หาไม่ได้อีกก็อาจจะต้อง ปรึกษา พี่ก็ได้หรือว่าปรึกษาคนที่เขียนเป็นอะไรเงี้ยให้มาช่วย ดูคลิป YouTube อาจจะมีคนมาอธิบายอะไรทำนองนี้ครับ ก็จบไปในส่วนของ Library นะ ต่อไปในส่วนที่2พี่ก็จะมาพูดถึงเรื่อง state ของโปรแกรม โอเค เรามาต่อกัน ที่ส่วนของ โปรแกรม running ไม่รู้ว่าจริงๆใช้ศัพท์คำนี้หรือเปล่านะ จริงๆมันก็เป็นเหมือน state ของโปรแกรมนะแต่พี่เรียกมันว่าเป็น โปรแกรม running โปรแกรม running อันนี้คือเรียกตาม เอกสารใน MQL5 นะ คือโปรแกรม running คืออะไร พี่จะอธิบายง่ายๆอย่างนี้ก็คือโปรแกรม running เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าวงจรชีวิตของโปรแกรม EA เรา ใช้คำนี้เลยนะ เป็นวงจรชีวิต วงจรชีวิต ทีนี้ทำไมต้องมารู้จักมัน คือมันสำคัญเลยแหละ เพราะว่าเราต้องรู้ว่าโปรแกรมเนี่ยมันทำงานจากอะไรไปถึงอะไร เวลาที่เราเริ่มใส่ EA เข้าไปเนี่ย ก็คือหลักๆคือเวลาเราใส่ EA เข้าไปเนี่ย มันก็เริ่มที่ start นี่แหละ เราเรียกว่าเราเริ่มใส่ EA เข้าไป ใส่ EA เข้าไปในกราฟใช่ไหมพอใส่ไปปุ๊บเนี่ย process แรกที่มันจะทำเนี่ยก็คือ จำไว้เลยคือ on init on init เนี่ยจะเป็นเบอร์แรก คำว่า init เนี่ยมันก็มาจากคำว่า initialization initialize ก็แปลว่าเป็นการเหมือนแบบ เริ่มต้น เป็นเหมือนเป็นการแบบ ทำอะไร แบบ prepare อะไรแบบนี้แบบ ทีนี้คือไอ้พวกนี้มันคืออะไร มันคือมันเป็นเหมือนแบบเป็นฟังก์ชันนะ น้องอาจจะยังไม่เข้าใจฟังก์ชัน ฟังก์ชันก็เหมือนจะเป็นส่วนของโค้ดส่วนหนึ่งอะเราเรียกเป็นยังไงก็ได้นะส่วนของโค้ดก็คือ ฟังก์ชัน on init จะถูกทำก่อน จำแบบนี้ไปก่อนนะ ก็คืออันนี้จะเป็นตัวแรก แล้วตัวถัดมาเนี่ย จริงๆแล้วมันจะทำงานเป็น loop ก็คือมันก็จะวนไปเรื่อยๆ loop นี้ก็คือเหมือนว่าเป็นชีวิตที่มันจะไม่ สิ้นสุดอ่ะ คือเพราะว่าตัว EA เรามันทำงานตลอดถูกไหมเราเปิดมัน7วัน 200 กว่าวันอะไรเงี้ยมันก็จะทำงานของมันตลอด ซึ่งมันก็จะวน loop คือมันวนไปปุ๊บเราก็จะทำแล้วแต่ที่เราจะเลือก คือตรงนี้เนี่ยมันมีมากกว่านี้นะ EA แต่พี่เอาเฉพาะที่พี่เคยใช้แล้วพี่เข้าใจมาอธิบายให้น้องๆฟัง ก็คือแรกสุดเนี่ย ขออธิบายตัว on tick ก่อน on tick เนี่ยก็คือ เมื่อไหร่ที่ตัว EA เนี่ยมันเจอ event เราจะเรียกพวกนี้ว่า event นะ ก็คือ tick event ก็คือในกรณีที่มีตัวกราฟอะครับ มีหนึ่ง tick ก็คือมันขยับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง tick tick หนึ่งไอตัวฟังก์ชัน on tick มันก็จะทำงาน เพราะฉะนั้นพอมันถูกเงื่อนไขว่ามันเป็น on tick เนี่ย มันก็จะมี part ของโค้ดที่เป็นของฟังก์ชันนี้ถูกไหมครับ มันก็จะทำงาน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือพูดง่ายๆคือ on tick ก็คือทำงานอยู่ภายใต้ tick event on timer on timer ก็ต่างกับ on tick ที่มี time จริงๆจะมีการ set timer ก็คือ timer ก็คือง่ายเลย เหมือนเราตั้งเวลานั่นเองครับถ้าอธิบายง่ายๆคือเป็นเหมือนนาฬิกาปลุกเราอาจจะตั้งมัน1นาทีทุก1นาทีเวลามันวนไปเรื่อยๆเนี่ย พอครบ1นาทีปุ๊บมันก็มาทำโค้ดส่วนนี้ อันนี้ตรงไปตรงมาเลย on timer ก็ง่ายเข้าใจง่าย ก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้เห็น เพราะฉะนั้นโค้ดฟังก์ชัน on timer เนี่ยมันก็จะทำงานผูกกับเงื่อนไขเวลา แล้วก็อันที่ 3 ที่พี่ใช้ก็คือจะเป็น on chart event on chart event เนี่ยมันจะทำตาม event ที่เกี่ยวกับกราฟที่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งตรงนี้มันจะมีหลายอันนะไอ chart event เนี่ย ยกตัวอย่างเช่นก็อย่างเช่นเราคลิก เรากดคีย์บอร์ด เราคลิกซ้ายคลิกขวาเงี้ย หรือเราลบกราฟ หรือเราเพิ่มกราฟไอ้พวกเนี้ยมันเป็นพอเราทำเสร็จเนี่ยในกราฟเนี่ยมันก็จะเด้งเป็นอีเวนต์เข้ามาใส่ทำให้โค้ดตรงนี้ถูกทำงานก็จะอธิบายประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าน้องๆจะงงหรือเปล่าแต่ว่าไม่ยากอยากให้โฟกัสที่ on timer กับ on tick ก่อน เพราะว่าเราใช้สองอันเนี้ยบ่อย โอเค ทีนี้พอโปรแกรมมันวนไปเรื่อยๆใช่ไหมเราเขียนโค้ด ส่วนใหญ่เนี่ยพี่เขียน on tick บอกเลย เวลาเราเขียนปุ๊บทุกๆครั้งที่มัน tick เนี่ยในหนึ่งนาทีเนี่ยมันอาจจะมี tick เป็นร้อยก็ได้ หรือว่าอาจจะมี tick อยู่แค่สองสาม tick ก็ได้ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าไง ขึ้นอยู่กับช่วงนั้นตลาดมัน peak ไหม ถ้ามัน peak เนี่ยมันก็แบบ trade รัวๆมันก็แบบ tick มามันก็จะเยอะมาก ทีนี้ ถ้า loop เนี่ยวนไปเรื่อยๆ จนเราอ่ะสั่ง remove ea เนี่ยนี่พี่เขียน remove ตรงนี้นะ พอ remove ea เนี่ย มันก็จะถูกโปรแกรมก็จะถูกถอดออกถูกไหมพอถูกถอดออกเนี่ย ไอตัวฟังก์ชัน deinit เนี่ย มันก็จะทำงาน มันจะเป็นเหมือนการตรงข้ามกับ on init นั่นแหละจริงๆรู้สึกว่าพี่เขียนผิดมั้งน่าจะเป็น on deinit on deinit เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ on deinit ถูกไหมถูกครับ มันจะเป็น on deinit โอเค on deinit ก็คือเหมือนแบบเป็นฟังก์ชันที่เหมือนส่วนใหญ่พี่เอาไว้เคลียร์พวกกราฟ หรือว่ายกเลิกตัวแปรอะไรแบบนี้ครับ คืน memory อะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ค่อยหรอกมีส่วนใหญ่เป็นลบกราฟอย่างเดียวแหละ ลบกราฟ ลบ object อะไรแบบนี้ครับก็จะอยู่ใน deinit ก่อนที่โปรแกรมจะหยุด แล้วก็จบไป ทีนี้ก็จะเห็นความสำคัญ ถามว่า deinit เนี่ยใช้เยอะไหมก็ใช้น้อย on init เนี่ยก็ใช้บ้างเลย ถือว่าอาจจะใช้เยอะเลย บางครั้งเรามีการ setup อะไรบางอย่างเนี่ย เราอาจจะอยู่ตรงส่วนนี้ โค้ดจะอยู่ในส่วนนี้ แล้วก็อยู่ในส่วนของ on tick กับ on timer เนี่ย เป็น อันนี้เป็น key ใหญ่อยู่แล้วเพราะเราต้องเขียนโค้ดตัดสินใจอะไรเงี้ยอยู่ตรงนี้หมดเลย แต่ว่าเงื่อนไขจะใช้อันไหนเนี่ย มันจะต้องอยู่ที่ประสบการณ์ของน้องกับความต้องการในการออกแบบ EA มาให้มันทำงานแบบไหนก็จะประมาณนั้น ก็ตรงนี้คงอาจจะต้องไปยกตัวอย่างของจริงทีหนึ่งเพื่อจะได้ให้เห็นภาพ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจวงจรชีวิตของโปรแกรมคร่าวๆประมาณนี้ก่อน ส่วนในรูปนี้มันไม่ได้เป็นรูป Official นะ มันเป็นรูปที่พี่วาดขึ้นมาเอง ให้น้องๆพยายามเข้าใจอะไรพี่ก็ตีความออกมาเป็นแบบนี้นะ ก็หวังว่าคงจะไม่งงกัน โอเค มันก็จะหมดเรื่องของตัวเหมือนเรียกว่าเป็น program running state นะ หลังจากที่เรารู้เรื่อง programming state แล้วนะ เราก็จะมาลองเขียน ea แรกกันเลยดีกว่า ea แรกเนี่ยก็จะเขียนง่ายๆ ง่ายเลย คือปกติเวลาเราเขียนโปรแกรม ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเขียนมาไหม แต่ปกติเนี่ย ถ้ามันเป็นเหมือนเป็นธรรมเนียมของการเขียนโปรแกรมอยู่แล้ว เราจะเขียนโปรแกรมแรกด้วยการแบบเหมือนให้โปรแกรมมัน say hello อ่ะ เขาก็จะเรียกว่า hello world ไม่รู้ว่าน้องเคยได้ยินหรือเคยเห็นไหม นี่แหละ hello world เนี่ยมันก็จะมาจากการเขียนโปรแกรมแรกของเรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเขียน hello world กัน ก็ แรกสุดเลยก็เดี๋ยวพี่จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา ก็คลิกขวาที่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เลือก new folder แล้วก็ตั้งชื่อ อันนี้พี่ก็จะตั้งชื่อเป็น mql5 tutorial พี่ย่อเป็นแบบนี้นะ โอเค โค้ดของพี่อันนี้คือที่พี่เขียนไว้ใช้งาน ส่วนโค้ดสอนน้องพี่ก็จะเขียนไว้ในนี้ ทีนี้พอเราได้โฟลเดอร์ปุ๊บเราก็คลิกขวาที่ตรงโฟลเดอร์นี่แหละ แล้วเราก็เลือก new file โอเค พอมันขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บเราเลือกตรงนี้เลยครับ เลือกอันบนสุดนี้แหละ template แล้วก็ next next ไปปุ๊บน้องจะสังเกตนิดนึง มันจะมีให้เราใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือก็จะเป็นชื่อคนชื่อเว็บอะไรใส่ก็ได้ นี่พี่ใส่มาแล้วมันก็เป็นของเก่า ทีนี้พี่ก็จะตั้งชื่อเป็น hello world hello world เลย ง่ายเลย อ่ะแค่นี้นี่คือชื่อโปรแกรมเรา มันก็จะเป็นชื่อไฟล์ด้วยพอกด next พอหน้านี้เห็นไหมมันจะเริ่มมีอย่างที่พี่อธิบายไปเมื่อกี้แหละ มี on trade on timer on chart event ไม่เห็นมี on tick เลยใช่ไหม on tick มันเหมือนสร้างไว้อยู่แล้วมั้งโอเคสมมติพี่ไม่ติ๊กอะไรเพิ่มพี่ on next ไปก่อน มันจะมี on theater มี on อย่างอื่นอีกพี่ finish เลย พี่ไม่ติ๊กอะไรเพิ่มอ่ะมาดูหน้าตาสิ่งที่เราได้กันครับ โอเค ถ้าดูหน้าตาแล้วเนี่ย มันจะดูมึนงงหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะแยกออกมางี้ โอเค สิ่งที่โปรแกรมเนี่ยสร้างมาให้ตอนแรกเนี่ย มันจะมี property ข้างบน มันจะเป็นเหมือนพวก description อะไรแบบนี้ เรายังไม่ต้องสนใจมันก็ได้ สิ่งต่อมาที่เราได้ก็คือ เราจะได้ฟังก์ชันมา 3 อัน อย่างเงี้ยเรียกฟังก์ชัน เดี๋ยวนะ พี่ลบไอตัวที่มันเป็น comma เอ้ comment ออกไปก่อนให้มันเห็นชัดๆอ่ะเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่ยังไม่มีอะไรถ้าเกิดเรามีโค้ดอะไรเราจะเขียนเข้าไปตรงนี้ แต่ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยการเขียนโค้ดเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีพื้นฐานใช่ไหมแต่พี่จะแค่โชว์ให้ดูว่าสิ่งที่เราได้เนี่ย เราจะได้ประมาณ3ตัวนี้ออกมาเป็นหลัก ก็คือเดี๋ยวพี่จะเขียนโค้ด basic ที่สุดไปก่อน ซึ่งมันก็คือ command print นะ command print ปึ๊บโอเค เดี๋ยวอธิบายอย่างนี้ก่อน คือปกติเราพิมพ์ command ที่ต้องการ แต่ว่าน้องจะสังเกตว่าเราพี่ยังพิมพ์ไม่จบเนี่ย มันจะมีตัว เหมือนตัวช่วยนะว่าเอ้ยมันจะเป็นอันนี้หรือเปล่า โปรแกรมมันจะพอรู้ว่าเราจะพิมพ์อันนี้หรือเปล่าเนี่ยเราก็สามารถกด enter ได้เลย แล้วเราก็ พิมพ์ต่อ ประมาณนี้ ซึ่งโปรแกรม แรกที่พี่จะเขียนเนี่ยพี่ก็จะเขียน print อย่างนี้ เดี๋ยวพี่ขออธิบายโค้ดทีหลังนะครับ hello world โอเค จบแล้ว แค่นี้เอง เราไม่ทำอะไรมาก ก็คืออันนี้เป็นการโชว์ให้เห็นว่าแบบอ่ะพี่มี on tick พี่มี command ชื่อ print hello world แค่นี้เอง ง่ายมาก เพราะฉะนั้นโปรแกรมเวลารันเนี่ย อย่างแรกก็คือเข้ามาที่ on init ก่อนถูกไหมทำโค้ดตรงนี้ก่อน ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมัน return อะไรเงี้ย แล้วก็มาทำโค้ด on tick ซึ่งมันก็จะอย่างที่พี่บอกก็คือ เวลามี tick เข้ามามันก็จะมา print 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 อย่างเงี้ยนั่นแสดงว่าถ้ามี tick ขยับ100 tick ถูกไหมมันก็จะปริ้น100ครั้ง ก็ประมาณนั้นครับ ทีนี้ โอเคเสร็จแล้วทำไงครับ เสร็จแล้วก็ compile compile ก็คือกดตรงนี้ได้เลยครับ กด โอเค น้องก็จะเห็นว่ามันก็จะ report มาว่า เสร็จแล้ว error เป็น0 warning เป็น0ใช้เวลาในการ compile ไป 80 millisec โอเค กด ESC ปุ๊บก็ออก ทีนี้เวลารันเหรอครับ ก็ปกติก็กดปุ่มตรงนี้ได้แต่พี่ไม่ค่อยได้ใช้ พี่ก็จะไปรันแบบ manual อ่ะแต่ทีนี้กดให้ดูกันได้ run time กดนี้ปุ๊บ มันก็จะยิงไปที่ตรงนี้เลย โค้ดที่เราเปิดไว้ แล้วก็ เราก็จะสามารถ ไม่ใช่สามารถ เรายังไม่มี input อะไรก็ไม่เป็นไร ก็คือมันก็จะมีเหมือนกล่องเป็น บอกว่า EA นะเป็นต้อนรับว่า EA เป็นชื่อนี้นะเวอร์ชัน1ก็คือตามข้อมูลถ้าย้อนกลับไปดู จริงๆก็คือข้อมูลตรงนี้ นี่แหละ มันก็จะมาขึ้น ถ้าเกิดเราทำ EA ไปขายเนี่ย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเราโปรแกรมเราเวอร์ชันเราเว็บไซต์ของเราอะไรแบบนี้ครับ อ่ะ ทีนี้กลับมาดูที่หน้าโปรแกรมเมื่อกี้ เราก็กดโอเคไปเลย สมมติอันนี้พี่ยังไม่อธิบายนะ กดไปเลย สิ่งที่โปรแกรมมันรันก็อันที่ปิดจิตก่อนนี่ครับ โปรแกรมมันอยู่นี้แล้ว มันรันแล้ว โอเค เราก็ไปดูที่ ตรง expert ที่พี่เคยบอกเราจะใช้แท็บนี้ ถ้าขยับไปดูเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม มันขยับขึ้น เรื่อยๆเนี่ยฮะอันล่างคืออันที่ใหม่เห็นไหมเวลาก็จะเปลี่ยนไป ตอนนี้ตอน5 ทุ่มมา5 ทุ่ม 40 วิ 41 วิ นี่คือทุกๆ tick ที่ขยับเนี่ย ตัวโปรแกรมก็จะพิมพ์ hello world hello world มาให้เรา นี่แหละ เนี่ยเสร็จแล้วโปรแกรม Hello World แรกของการเขียน EA โอเค ก็เพื่อนๆก็ลองดูถ้าเกิดใครเป็นแล้วก็คงข้ามไปเลยนะอันนี้ก็เป็นสำหรับมือใหม่จริง ก็ เดี๋ยวกลับไปจริงๆรู้สึกอันเนี้ยมันจะต่างกับที่พี่ run นิดนึงคืออันนี้มันเหมือนไปเปิดกราฟใหม่แล้วก็ มีวงเล็บตรงนี้ด้วยว่า profiling หรืออะไรเนี่ยครับ ซึ่งเข้าใจว่ามัน stop แล้วมันจะหยุดออกไปกลับไปที่เดี๋ยวนะ โอเคมันจะลิงก์เหมือนว่าตรงนี้คือ เราสามารถจะ control ผ่านตรงนี้ว่าหยุดแล้วหยุด คือหยุดจากตรงนี้โอเค อ่ะพอกลับไปตรงนี้โอเคสุดแล้วคือพอมันไป run ตรงนู้นอ่ะ คือการควบคุมเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงนี้ก็คือสั่งสตาร์ทตรงนี้ก็สั่ง stop ที่ปุ่มนี้ โอเค ตัวสรุปมาให้นิดนึงอันนี้ แต่พี่ไม่ค่อยได้ใช้อย่างนี้ไงมันก็เหมือนคงจะสรุปให้เราว่าตรงนี้มันทำงาน ใช้ CPU เยอะ อยู่ที่บรรทัดนี่แหละ อยู่ที่ฟังก์ชันเนี่ย on tick อะไรอย่างนี้ก็ถูกแล้วเพราะเรามีแค่โปรแกรมมันมีแค่นี้ทำงานแค่นี้ ก็โอเคนะ ถามว่าปกติพี่ run ยังไงพี่ไม่ run ปุ่มนี้พี่ run อย่างนี้ครับเดี๋ยวช่วยให้ดู ก็คือเราก็เปิดกราฟปกตินี่แหละ แล้วเราก็ ไปหาตัว โฟลเดอร์เราก็คืออยู่ใน Expert Advisor ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ไปดูพี่ตั้งชื่อว่าอ่ะ mql5 tutorial นี่พี่ก็ drag and drop แล้วพี่ก็ run อันนี้มันเหมือนของจริงเลยพอมัน run ปุ๊บเนี่ยมัน run แล้วเนี่ยมันปริ้นเหมือนกัน เราสามารถเคลียร์ log ได้นะ กดตรงนี้เนี่ยแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ ตอนที่มันมีติ๊กขยับนะครับ เห็นไหมมีติ๊กขยับแล้วมันก็ เพิ่มไปเรื่อยๆปกติพี่ run อย่างนี้เลยแล้วก็จริงๆเวลาพี่เขียนเนี่ยพี่ก็เขียนแล้วก็ run ไปเลยแล้วเวลาเขียนเนี่ยอย่างเช่น อันนี้อยากให้ดูพี่ compile มันใหม่พี่อยากเปลี่ยนเป็น hello Jomo อันนี้ชื่อพี่นะ พี่อยากเปลี่ยนเป็น hello Jomo พี่ก็กด compile พอ compile ปุ๊บเนี่ยมันก็เปลี่ยนเลยพี่ก็สลับกลับมาดูที่ Windows ที่เป็นตัวโปรแกรม trade นะ ก็โอเคมันก็จะเปลี่ยนเลยเพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่ได้ต้องไปใส่ EA ใหม่แต่มันก็จะมีนิดนึงถ้าเกิดเราเขียนโปรแกรมผิดนะครับโปรแกรมมัน run แล้วมัน error เนี่ยมันจะเด้งหลุดแล้วมันก็จะเหมือนถูก remove ออกไปจากตัวชาร์ตเลยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นถ้าโปรแกรมไม่ผิดอะไรเนี่ยเราเปลี่ยนตรงนี้สมมติพี่เปลี่ยนแล้ว ใหม่ คมสันฮัลโหลพี่พี่กด compile กลับมาดูปุ๊บอันนี้ก็เปลี่ยนให้อัตโนมัตินะง่ายดายก็ พี่ชอบ run แบบนี้มากกว่านะมันดูแบบ มันใช้จริงอ่ะก็แล้วแต่คนถนัดนะ โอเค ก็จบโปรแกรมแรกไป จริงๆ ไม่มีตรงนี้ก็น่าจะได้นะ ขอดูหน่อยสิ โอเค จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีฟังก์ชันตัว ทั้ง on init on init เนี่ยที่เข้าใจว่ามันก็จะทำงานได้ มันก็น่าจะเป็นเหมือนแบบ เป็น default ไปอ่ะ แต่ว่าอย่างที่พี่บอกบางครั้งเราต้องเอาโค้ดไปฝังไว้ใน on init on deinit เนี่ย มันก็เลยอาจจะต้องมีแหละ งั้นพี่จะเอากลับมาก่อน ก็ประมาณนี้ compile พี่จะเพิ่มโค้ดนิดนึงให้ดู ก็สมมติพี่เพิ่มโค้ด print เข้าไปใน on init แล้วพี่ print here is init แบบนี้ โอเคไหม มันก็จะปริ้นโค้ดนี้ คือมันทำงานครั้งเดียว มันก็จะปริ้นครั้งเดียว อ่ะ เรามาดูกันว่าเป็นไงไหมโอเค อ่ะมา นี่เลย เห็นไหมเห็นไหม มันปริ้นแค่ครั้งเดียวมันไปละ แล้วก็ส่วนรูปอื่นมันก็จะปริ้น hello คมสันออกมาอย่างเดียวเลย โอเค ก็สมมติเอาออกเอาออกก็หยุด อ่ะ ก็ เบื้องต้นนะ รู้จักปริ้น รู้จัก state ของโปรแกรม แล้วก็ รู้จักการ run เอาโปรแกรมมา run EA เนาะ แล้วก็ดูที่แท็บ Expert เพื่อจะ debug output ของตัว print ก็น่าจะมีแค่นี้ อันนี้ก็จะเป็น โปรแกรมแรก ก็ถ้าใคร ไม่เข้าใจหรือติดก็อาจจะลองทบทวนดู อาจจะลองเขียนดูอะไรเงี้ย ลืมกดหวีกดหวีให้น้องดูนิดนึง นี่ พอกดหวีปุ๊บเห็นไหมจัดระเบียบเป็นโปรแกรมตามที่เคยบอกไว้ว่าขึ้นอยู่กับสไตล์อย่างพี่กำหนดเป็นสไตล์ Java ไว้ก็จะเป็น ตัวปีกาก็จะอยู่บรรทัดเดียวกันกับตัว ที่เป็นเหมือนเป็นตัว statement แม่นะแล้วก็โค้ดที่อยู่ภายใต้ statement นี้ก็จะอยู่ข้างล่างนี้ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาสรุป ตอนท้ายกันนิดนึงครับว่า ตัว episode นี้เราได้อะไรไปบ้าง ก็ แรกสุดเลยเราก็จะได้รู้จักตัว MQL5 Library ไม่ว่าจะเป็นดูผ่านเว็บหรือว่ากด F1 เพื่อจะหาข้อมูลอะไรเงี้ยเราก็จะ สามารถหาคำตอบได้ทุกเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับตัว MQL5 เลยครับ แล้วต่อไปเราก็ได้เรียนรู้ ตัวโปรแกรม Running State ต่างๆ ที่พี่พยายามอธิบายว่า ว่ามันมี init มี deinit มี on tick on timer อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่ามันไม่ครบนะ เพราะว่าพี่เนี่ยใช้อยู่แค่นี้ พี่ก็เลยเอามาสอนแค่นี้ก่อน แล้วก็ถัดไปเราก็จะรู้จัก ได้ลองเขียน ea ตัวแรก hello world ได้รู้จัก command print เนาะ แล้วก็ รู้จักการ run ea แล้วก็ ดูผลลัพธ์ที่ terminal เพื่อจะ debug ข้อมูลของเรา ซึ่งก็ลองทบทวนดูครับว่าตรงไหนมันติดเขียนได้เหมือนพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะมันจริงๆมันง่ายมากเลย แค่เขียนปริ้นเนี่ยครับ เพราะหลังๆนี่ยากกว่านี้อีก โอเคก็ episode นี้ก็คงจบไว้แค่นี้ก่อน ก็เดี๋ยวลองมาดูกัน episode ต่อไป วันนี้ก็ สวัสดีครับ